ถอดรหัสบุญ บุญคือความดี บุญคือวิเศษ บุญคือหาที่เปรียบไม่ได้ บุญคือใจดี บุญคือมีความสุข บุญคือหมดทุกข์แล้ว บุญคืองดงาม บุญคือสวย รวย ทำดี ไม่โกรธ ไม่โลภ ไม่หลง ไม่ตกนรก บุญคือไม่สร้างกรรมอีกแล้ว บุญคือละบาปได้ บุญคือไม่ทะเลาะกัน บุญคือยิ้มให้กัน บุญคือมีสันติภาพ บุญคือสามัคคีกัน บุญคือมีปัญญา บุญคือไม่ป่วย บุญคือเก่งกล้า บุญคือร่มเย็นเป็นสุข บุญคือใจเย็น บุญคือความสงบ บุญคือความซื่อสัตย์ บุญคือสติดี พูดดี ปฏิหาริย์ดี มีฌานได้ญาณ ชำระบาปได้ คือรู้คุณ บุญคือคิดดี พรวิเศษดี มีกำลังพลังขลัง บุญคือมหาเศรษฐี ทำบุญแล้วคือได้เป็นมหาเศรษฐีนั่นเอง บุญคือทำแล้วคือละกิเลสได้ บุญคือการเสียสละออกเป็นทาน บุญคือสิ่งที่ให้ อภัยทานอโหสิกรรมนั้นคือเป็นบุญ บุญคือไม่ประมาท บุญคือเมตตามหานิยมมหาอำนาจศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ บุญคือพระนิพพาน บุญคือเบิกบานใจ บุญคือผู้มีปรีชาญาณ บุญคือครูของโลก บุญคือพลังความดี ความเจริญ เรียกว่าบุญ บุญคือเรียนเก่ง บุญคือขยัน บุญคืออดทน บุญคือมีสติดี บุญคือมีความมีศรัทธา บุญเป็นธรรมะ บุญคือผู้ใฝ่รู้ บุญคืออริยญาณ บุญคือยิ้มดี อมตะดี สมาธิดี แดนสวรรค์ดี ความจำดี ตั้งมั่นดี ใฝ่ดี เรียกว่าเป็นบุญหมด บุญอเนกอนันต์นี่ บุญละกิเลสดับสูญได้ บุญประเสริฐจังเลย สว่างจิตสว่างใจสว่างดี ศักดิ์สิทธิ์ดี ญาณวิเศษดี เมตตาดี เรียกว่าบุญทั้งหมด ไม่เศร้าหมอง มีความเพียร มีสุขภาพแข็งแรง อิ่มทิพย์อิ่มบุญ อิ่มแก้วสารพัดนึก อิ่มบารมี เรียกว่าบุญทั้งสิ้น บุญคือทำความบริสุทธิ์ผุดผ่องจากความชั่ว บุญคือไม่สิ้นสุด จะพรรณนา แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ ก็เป็นบุญหมด จะพรรณนาทุกเม็ดดินเม็ดทราย ก็เรียกว่าบุญ บุญคือดวงตาเห็นธรรม บุญคือเครื่องป้องกันตัว บุญคืออาวุธที่ฆ่าความโกรธได้ บุญคือสงบใจตั้งมั่นอยู่ในสมาธิอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เกิด บุญคือสดชื่นจิตใจกายวาจา นาตาปรีมีแต่ความดี บุญคือความดีความไม่เบียดเบียนใคร บุญคือความฉลาดเอาดีได้ บุญคือทำความสมหวังให้แก่ชีวิตได้ บุญคือไม่มีเคราะห์เข็ญเวรภัยอะไรมา เกื้อกู้มา ทำลายได้ คือเป็นบุญใหญ่มหาศาล อันมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ทุกประการ เรียกว่าบุญหลักศักดิ์ใหญ่ เรียกว่าตระกูลบุญใหญ่ เรียกว่าตระกูลอริยะบุญ บุญอริยะนั่นเอง